ว่ากันด้วยเรื่องของ Stalker ครับผม ว่าไอการเก็บเลเวลหรือแนวทางการ guild war อะไรยังไงเนี่ย มันมีสายไหนบ้างครับ บิวคร่าวๆ จะบิวยังไงใส่ของยังไง สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่อง Stalker กันหน่อยครับ สืบเนื่องมาจากว่าผมเนี่ยต้องทำ Union เพื่อให้มัน 125 ทุกตัวนะครับ แล้วตอนเนี้ยมันก็เป็นคิวของ Stalker พอดี ซึ่ง ไอการที่ผมจะไปซื้อของมาใส่ทุกอาชีพตอนเก็บเลเวลเนี่ยมันก็ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยค้นหาของในคลังมาดูครับว่า ID สะเดาเนี่ยมันมีของอะไรที่แบบพอใช้เวลได้ และผมก็ไปเจอเซตนี้ครับ เซต Scarlet Evil Hat ผมก็เลยจับมาผสมรวมๆกัน ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ 24 ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ MARG เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ โดยเซตที่ผมใช้นะครับ มันไม่ใช่เซตหลัก ไม่ใช่เซตแนะนำนะ แต่ว่าเป็นเซตที่แบบเก็บเลเวลคร่าวๆได้ ก็คือ Scarlet Evil Hat ครับผม โดยมันจะให้ฮิตบวก10 แล้วก็ตีใกล้ 3 เปอร์ ถ้าบวก 7 เนี่ยก็ตีใกล้อีก 4 เปอร์ ลด delay 4 เปอร์ แล้วก็เมื่อสวมใส่กับ Scarlet Ring เนี่ยลด cooldown 0.15 ครับ เมื่อบวก 9 ตีใกล้อีก 6 เปอร์ ลด delay อีก 6 เปอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบวก 9 ปุ๊บเนี่ยหมวกนะครับจะได้ตีใกล้ทั้งหมดเนี่ย7บวก 6 เป็น 13 เปอร์ แล้วก็ลด delay อีก 10 เปอร์ครับผม ลด cooldown เนี่ยใส่กับแหวนเนี่ยข้างละ 0.15 ก็คือถ้าใส่ 2 ข้าง 2 วงเนี่ยก็ 0.3 ครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Scarlet Ring hit บวก 3 ครับ เพิ่มพลังโจมตี Back Step 1 เปอร์ ทุกๆการเรียนรู้ Back Step 1 ขั้น ลด delay 1% ทุกๆการเรียนรู้ Steel Coil เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นสายนี้นะ ก็อัพ Back Step 10 ครับ แล้วก็ Steel Coil 10 เราจะได้ Back Step แรงขึ้นเนี่ย 10 เปอร์ แล้วก็ลด delay 10 เปอร์นะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยตรงตัวเลยครับ แล้วที่เหลือก็อัดของ damage อะไรไปเรื่อยๆเปื่อยๆ แต่ว่า สิ่งที่แนะนำก็คือควรอัพสกิลนี้ครับ มันคือการ จำสกิลของอาชีพอื่นมาใช้นะครับ และเราก็ต้องใช้สกิลนี้ควบคู่ไปด้วย สมมุติเราไปจำ Flying Kick มานะครับ เราก็ต้องกดจำอันนี้เอาไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเราโดนสกิลอื่น damage ใส่เนี่ยสกิล Flying Kick ของเราจะหาย มันเหมือนเป็นการล็อกสกิลเอาไว้อะครับ หลักๆก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมาก ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ มันจะ Flying Kick แล้วก็พุ่งเข้าไป Back Step ประมาณนี้ damage ก็ damage เท่าไหร่วะนะ เดี๋ยว ดู ปิดบอทก่อนดีกว่า แล้วก็ ดู skill ก่อน ประมาณนี้ครับ 20,000 คือถ้าเกิดว่าไปฟาร์ม Name Raid เนี่ย มันจะไวกว่านี้เยอะมากๆครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปให้ดูเลยแล้วกัน ในกรณีที่ถ้าเราไม่มีตี้นะครับ หรือว่าจะมาเก็บ Name Raid มาทำนู่นทำนี่เนี่ย เซตนี้ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับ เพราะมันสามารถ one hit ได้เลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ มันจะ damage ประมาณ 65,000 1เป็นเพราะว่า เราใส่มีดอยู่ครับ และไอ้มีดที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันใส่สามเหมือง มันเลยเข้า Name Raid 2เต็มๆครับ เอาจริงๆคือ damage มันไม่ได้แย่นะ damage มันแรงมากนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย แต่ว่า ผมไม่มีประดับ Infinity ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อจำกัดในการใช้มีดเนี่ย มันเลยไอ้นี่พอสมควร เยอะพอสมควรครับ ตีขนาดใหญ่มันก็จะตีเบาลงหน่อยครับ ถ้าเกิดว่ามีประดับ Infinity เนี่ย สายเนี้ยเล่นได้ เราก็บิวมีดตามธาตุตามเผ่าอะไรไปประมาณนั้นครับ ส่วนของอย่างอื่นนะครับ เสื้อเป็นเสื้อ Assassin Cross 10 อันนี้ไม่นับ ที่ผมอยากใส่เนี่ยคือไอ้เสื้อนี้ครับ มันลด delay 10 เปอร์ มันเยอะมากนะ ลด delay แล้วก็บวก Attack นู่นนี่นั่น เยอะอยู่ครับ ต่อมาก็เป็น Yellow Scarf อันนี้ก็ของฟรี เอ้ย ไม่ใช่ของฟรีดิ ของจากโปรโมชั่น เอามาใช้ไว้ก่อน เพิ่ม boost level นะครับ ส่วนต่อมาที่ผมคิดว่าแม่งทำให้ชีวิตดีขึ้นมากๆเลยอะ คือปีกลุงเว้ย ปีกลุงใส่หิน Attack 9.0 ครับ ที่มันดีเพราะว่ามันสามารถ ใช้ไอ้ skill AGI เนี่ย เลเวล 3 ได้นะครับ แล้วมันได้ damage ด้วย แล้วไอ้ส่วนหูเนี่ยเราไปใส่อย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ปาก เอ้ย ที่ไม่ใช่หู Angeling นะครับ คือถ้าแนะนำนะ ผมชอบอันนี้ที่สุดเลย ต่อมาก็เป็นรองเท้าครับ Name Raid ก็เอามาจาก Ad Cost ไม่มีอะไรมาก ส่วน Shadow เนี่ยผมใส่เป็น Beast ครับ แล้วก็ Set Physical เพิ่ม damage เพิ่มเลือด จับชายอะครับ ไอตัวเนี้ยจับชายเลย แต่ว่าตัวต่อไปที่จะเอามารีวิวนะครับ มันคือตัวที่มันควรจะเป็นสต็อกอย่างที่ควรจะเป็นอะไม่ใช่สายเนี้ย อันนี้คือแบบสายโอซาคุจัดเลยนะ Back Step อะโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวกลับไปมังกรชั้น 2 ก่อน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละสายกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอยู่ในท้ายคลิปนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะสรุปเอาไว้ให้ หลักๆสาย Back Step สายหมวก Scarlet Evil ก็ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมากครับ ตรงตัวแค่ใส่เซต3ส่วน แล้วก็อัด damage ให้มากตรงเผ่า หรือถ้ามี Infinity ก็จบเลยครับ มันสามารถ all around ได้เลย และสามารถทำ one hit ได้ง่ายมากๆ จบมอนไวมากๆ คู่กับ Flying Kick เนี่ย คือ แม่งไม่ต่างจากตัว damage ระยะไกลเลยครับ โอเค ต่อมาคือตัวไฮไลท์ของคลิปนี้ครับ ตัวที่จะเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือสต็อกสาย raid ครับ สต็อกสาย raid เป็นยังไง อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อ่ะ สต็อกสาย raid หนึ่งสิ่งที่ควรมีบังคับเลยก็คือหมวกครับ The Dark Hand ไอหมวกขยุมหัว มันจะให้ Attack 10 ครับ Hit 10 เพิ่ม cooldown Steal 0.4 ทุกการโจมตีกายภาพมีโอกาส 1% ดูด SP ทุกๆการอัปเกรด1ขั้น ทุกๆการอัปเกรดนะ เพิ่ม damage สกิลของ raid ครับ ก็คือถ้าบวก9เนี่ย เรา raid แรงขึ้น 9 เปอร์ เมื่อใช้งานสกิล Steal สกิล Steal ก็คืออันนี้ครับ อ๋อ เผื่อไม่เห็น อ่ะ สกิลอันนี้จะสามารถใช้ raid ต่อได้เลย เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 5 เมื่อเรียนรู้สกิล Sword Mastery 10 นี่ จะสามารถใช้งาน Flying Kick 7 ได้ ก็คือเราไม่ต้องจำสกิลอื่นเลย ทีนี้เพิ่ม damage กายภาพ damage ระยะใกล้ 2 เปอร์ แล้วก็เพิ่ม damage raid 5 เปอร์ ถ้าเกิดว่าเราบวก 9 นะครับ เราจะ raid แรงขึ้น 9 เปอร์ บวกอีก 5 เปอร์ แล้วก็แรงขึ้นอีก 10 เปอร์ 9 บวก 5 เป็น 14 แล้วก็บวกอีก 10 เปอร์ เป็น 24 เปอร์ damage ระยะใกล้เนี่ยแรงขึ้นเท่าไหร่วะ 2 เปอร์ กับ 5 เปอร์ เป็น 7 เปอร์ครับ อันนี้คือ damage นะ damage ของการ raid เนี่ยก็จะมี damage ระยะใกล้ แล้วก็ damage สกิล raid ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงแน่นอนไม่ต้องห่วง ต่อมาครับ เป็นประดับใหม่ เพิ่มความเสียหายสกิล raid 35 เปอร์ ทุกๆ base level เพิ่มความเสียหายโบ เพิ่มความเสียหายเมม อันนี้ไม่ต้องมาปึ๊บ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 แล้วก็เมื่อใส่กับ The Dark Hand เพิ่มความเสียหาย raid 15 เปอร์ครับ อันนี้คือที่เราต้องการอ๋อลืมบอกไป ไอ้หมวกเนี้ยมันใช้ใน guild war ไม่ได้นะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นอะไรต่อ รองเท้า มัฟนู่นนี่นั่น จริงๆอ่ะมันมี Shadow อาชีพด้วยนะครับ Stalker ซึ่งมันจะทำให้ raid แรงขึ้น เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลัง ขออธิบายการทำงานของหมวกนี้ก่อนครับ คือหมวกนี้เนี่ย ปกติถ้าเราจะ raid นะครับ ถ้าเราจะ raid นะ เราจะต้องกดมุดก่อน กดมุด แล้วก็กดมุด แล้วก็กด raid อันนี้คือวิถีชาวบ้านที่ Stalker ทั่วโลกเนี่ยเขาทำกัน มันคือการมุด raid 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 แต่ไอ้สกิลนี้เนี่ย มันเขียนไว้ว่า ถ้าเกิดเรากดใช้สกิล Steal ใส่ monster มันจะออก raid ให้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราปล่อย bot นะครับ เราใช้แค่สกิล Steal แล้วก็ Flying Kick แค่นั้นเอง อ่ะ เรามาดูกัน เพื่อนๆลองสังเกตนะ มันกด steal ปุ๊บมันจะพุ่ง raid เข้าไปเลย เห็นไหม ทีนี้เรามาดูกันว่ามัน raid damage เท่าไหร่ 14,000ดูดิ โคตรแรงนะเว้ย ของคือแบบไม่มีอ่ะ อันนี้ของมันก็พอใช้ได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ก็ขอบคุณพี่ส้มโซมิด้วยนะครับ สาวสปอร์ตใจดี โสด ก็ติดต่อ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่รายการหาคู่นี่หว่า เอาใหม่ เอาใหม่ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใส่ Shadow Raid นะ ใส่ Shadow Stalker ใส่ Shadow อะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้ raid แรงขึ้นมากกว่าเดิมอีกครับ แล้วก็มันมีหิน Stalker 9.0 ครับ มันจะทำให้ raid แรงขึ้นอีก มันสามารถ boost damage one hit ใส่มังกรพวกเนี้ย ด้วยของแค่นี้ได้เลยเว้ย แต่ว่าอันนี้คือผมไม่มีหมวกไม่มีของอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่นี้ก็เห็นภาพแล้วครับ มันเป็นของตรงจุดประสงค์เลย เอามาเพื่อเวล ใส่ของไม่จำเป็นต้องเวอร์วัง แค่เวลได้ก็พอแล้ว ซึ่งมันก็มีของแค่นี้มันก็เวลได้จริงๆครับ อ่ะ ดูนะ กด steal ปุ๊บ แล้วมันขึ้น raid เลย เราไม่ต้องใช้มุดครับ เราแค่ใช้ Flying Kick พุ่งไปหามอน แล้วก็กด steal มันจะ raid ให้เลย อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูปิด bot ก่อน นี่ กดสกิล steal ปุ๊บ เห็นปะมัน raid ให้เอง auto เลย และไอที่ผมถามตะกล่องตะกี้เนี้ย มันคือกล่องที่ได้จากการ steal ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่จุดเชื่อมกันบ้างครับ จุดเชื่อมของสองสายเนี้ยมันมีอะไรเหมือนกัน แน่นอนก็คือสกิล Flying Kick ครับ มันเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยพุ่งเข้าไปหามอนจบมอนไวขึ้นแย่งมอนไวขึ้นอะไรประมาณนี้ และการที่ใส่หมวกนี้นะครับ The Dark Hand เนี่ยมันทำให้เราสามารถเก็บสกิลเนี้ย เอ้าทำไมพี่ส้มไม่อัด เราสามารถเก็บสกิลเนี้ยไปก๊อปสกิลอื่นได้อีกครับ อย่างสมมุติตัดไปที่ของผมเนี่ย การจะมี Flying Kick ได้เนี่ย ผมต้องใช้โควต้าจากสกิลนี้เพื่อจำ Flying Kick แล้วก็กดจำใช่ไหม แต่ว่าหมวกนี้เนี่ย มันให้สกิล Flying Kick มาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมสามารถไปจำสกิลอื่นได้ และถ้าเกิดว่าผมเล่นสายนี้จริงๆนะ ผมสามารถจำสกิลชนแก้วของพีทได้ และผมก็จะไปฟาร์ม Nameless ได้ นึกออกใช่ไหม เรามี Flying Kick อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปจำชนแก้วได้ แล้ว boost damage เพื่อจบให้มันไวที่สุดได้ ขอคั่นนิดนึงนะครับ ไอ้สกิลจำเนี่ยมันจะต้องเป็นสกิลที่เราโดน damage เท่านั้นนะ สมมุติว่าเราโดนสกิลตอม เราก็จะได้สกิลตอมมา สมมุติว่าเราได้สกิลขุดฟ้าของอโค เราโดน damage ตอนเรามุดอยู่ เราก็จะได้สกิลขุดมาครับ ซึ่งไอ้สกิลชนแก้วเนี่ย ถ้าเราใส่เสื้ออีวิลแล้วเอาพีทมาชนแก้วอัดเราเนี่ย เราก็จะโดน damage เหมือนกัน ต่อมาครับอีกหนึ่งสกิลหากินของ Stalker เลย ถ้าเกิดว่าศัตรูใช้ประเภทดาบนะครับ จะทำให้เราสามารถหลบบล็อกการโจมตีได้และสะท้อนกลับไปได้ครับผม นึกภาพนะ Bio ปามาหาเรา เราเล่น Stalker แล้วถ้าเกิดเราอัพสกิลนี้ปุ๊บ Bio ใช้ดาบแดงถูกไหม ดาบแดงดาบฟ้า พอสกิลปามาหาเราปุ๊บ เรามีโอกาส 75% ที่จะบล็อกการโจมตี แล้วก็ส่ง damage กลับไปหาอีกฝั่ง ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใส่กังขาทำ damage pure ๆ 100%เลย มันปาเองตายเองเว้ย อันนี้คือความเก่งของ Stalker ใน patch นี้ เพราะว่ามันเป็น meta ของ Bio อยู่ และตัวหนึ่งที่จะบล็อกที่จะเคาน์เตอร์อาชีพ Bio ได้ก็คือ Stalker ครับ ทีนี้เราจะเล่นสายไหนดีในกิลวอลอันนี้ก็ค่อนข้างจะแบ่งออกเป็นหลายสายอยู่ครับ แต่แน่นอนแหละ มันต้องมีสกิล Raid อยู่แล้ว Raid มันจะทำให้การโจมตีถัดไปโดนแรงขึ้นครับ ก็คือหากโจมตีสำเร็จจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนความเสียหายแรงขึ้น 30 เปอร์ครับ ประมาณนี้เลย ก็สมมุติผมโซเดสอ่ะโซเดส10,000 10,000แล้วพอ Stalker พุ่งเข้าไป Flying Kick เข้าไป แล้วก็กดมุดกด Raid ดอกที่ 2 ที่ผมจะโซเดสอีกฝั่งหนึ่งได้เนี่ยก็คือ 13,000 ครับ ประมาณนี้นึกภาพออกใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรมากเลย สกิลต่อมาเนี่ยก็คือสกิล Stealth ครับ Stealth เนี่ยคือมันเหมือนกับมุด แต่ว่าจะไม่โดนขุด แบ่งเป็น part ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเรากด hiding สกิล hiding แล้วเราเดินเดินเดินไป ถ้าเกิดว่ามีวิมีพีทกดขุดแดงขุดฟ้า เราตัวจะเด้งขึ้นมาเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้สกิล Stealth และเราเดินไปเนี่ย เราจะไม่โดนขุด นอกจากจะโดนสกิลจากพื้นดิน เช่น Heaven Dive Storm Gust Lord Meteor Magnus อะไรพวกเนี้ย เราถึงจะเด้ง แต่ไอพวกขุดแดงขุดฟ้าเนี่ย เราจะไม่เด้งครับ และความเก่งอีกอย่างของ Stalker ก็คือ เวลาเราใช้สกิลเนี้ย แล้วมี Soul Link ติดตัวเนี่ย เราจะเดินไวเหมือนกดยา speed เลยครับ ไม่ใช่ยา speed เหมือนกดพุดดิ้งเลย มันเลยเป็นหนึ่งในความเก่งความปั่นป่วนของอาชีพนี้ ผมไม่อยากพูดว่า patch เนี้ยเป็น meta ของ Stalker นะ เพราะมันไม่ใช่ตัว meta แต่ไหนแต่ไรแล้วว่าอาชีพเนี้ย มันคืออาชีพป่วนครับ ป่วนที่แบบป่วนตายอะ่ะ จริงๆ แม่งจับยากมาก นึกภาพแบบไอ้ฝั่งเนี่ยแม่งอยู่กันเป็นดงเป็นกรุ๊ปอย่างเงี้ย กด spam Flying Kick ปุ๊บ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 ไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ตาดีๆ ไม่ใช้ Data นะ ยังไงก็จับยากครับ แล้วถ้าไอ้คนเล่นเนี่ยแม่งพิ้วอีกอ่ะ โอ้โห ยากชิบหายเลย นอกจากว่าจะใช้วิธี 1 โลกิในดงอัดแม่งเลย ถ้าทนไม่ไหวจริงๆ 2 มา regroup รวมกันให้หมด แล้วก็จำกัดวงแคบในการกระโดด Flying Kick ของ Stalker ประมาณนี้เลยครับ แม่งถือเป็นเรื่องแบบถือเป็นเรื่องใหญ่อะแต่ถามว่ามัน meta ไหม ไม่ครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรา Flying Kick เข้าไปพุ่งไปปุ๊บ แล้วเราจะ raid เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งแม่งกดขุดอะเราก็กด raid ไม่ได้แล้วเว้ย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อดีข้อเสียแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครถามว่าไอ้สกิล steal แล้วกด raid เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ใน war เนี่ยมันโดนแบนเพราะมันจะโกงไป ความสามารถนี้ไม่สามารถใช้ใน guild war ได้ ทีนี้ย้อนกลับมาว่า Stalker ควรเล่นสายไหนใน war ดี แน่นอนแหละครับ สาย raid เนี่ยควรต้องมีทำบิวไอ้ถึกๆไว้แล้วก็พุ่งเข้าไป raid แต่ว่าเราก็จะมาแยกย่อยกลับมาอีกว่าไอ้ถึกๆเนี่ยมันควรใส่อะไรบ้าง option ที่ 1 ครับ ใส่หมวกนี้เลย ถึงมันจะใช้ใน guild war ไม่ได้ด้วยสกิล steal แต่ว่ามันได้ Flying Kick มาครับไอ้เกะกะวะเดี๋ยวขอเข้าไปข้างบนก่อน เราสามารถใช้สกิล Flying Kick ได้ โดยที่ไม่ต้องจำสกิลให้วุ่นวาย แล้วก็มันยกเลิกขนาดของอาวุธ อันนี้คือความเก่งความโกงของหมวกนี้อีกอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เซต Infinity เหมือนกับสายที่ผมเล่น ไอสายที่ผมเล่นเล่น Back Step อ่ะ มันต้องใช้ประดับ Infinity แต่ว่าหมวกเนี้ยไม่มีไม่ต้องการ มันเลยเป็นความเก่งที่แบบ ถ้าจะปั้น Stalker สักตัว ควรมีหมวกนี้ครับ แล้วก็มีประดับนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยบิวตามเอาเลย ต่อมา ถ้าเกิดว่าเราใช้หมวกนี้นะ ถ้าเราเล่นหมวกนี้เป็นหลักนะครับ หมวกนี้เป็นหลัก เราสามารถไปจำสกิลอื่นได้ เราสามารถไปจำสกิล Bowling Bash ได้ นี่ตามนี้เลย เราจำ Bowling Bash ได้ เราจำ Memonize ได้ แต่ถ้าให้แนะนำจำ Memonize ครับ เพราะมันโคตรแรง สมมุติว่าถ้าเราเล่นสายตามที่ผมบอกนะ สายหมวกเนี้ย ใส่เสื้อเสื้อกันคน เสื้อ Ghost เสื้อกังขา muff เนี่ยก็ใส่เป็น Carnal ก็ได้ หรือจะ All Stat ก็ได้ รองเท้าก็ใส่เป็น Medium ก็ได้ หรือ Hit Physical แต่แนะนำ Hit Physical ครับ แนะนำเลยมันแรงจริง ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ไปใส่ Shadow Stalker ครับ มันจะบวก damage ระยะใกล้ นู่นนี่นั่น บาบาบา มันก็จะทำให้เราเนี่ย Flying Kick เข้าไปได้ และถ้าเกิดอีกฝั่งเนี่ยมันกดขุด กดทำให้เรา raid ไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้สกิล Mem ครับ ฟาดแม่งเรียงตัวเลย แล้วก็ Flying Kick พุ่งพุ่งไปอ้อความเก่งอีกอย่างหนึ่งของ Stalker นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าแบบหลายๆคนเนี่ยที่ไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า Stalker มี buff Soul Link อาชีพอยู่ติดตัวเนี่ย มันคืออาชีพ1ใน2อาชีพที่จะไม่โดน dis ครับ นึกออกไหม สมมุติเรา buff เต็มสูบเลย A B กดจำสกิลมากดยาเร่งกดนู่นกดนี่มา ถ้าเราได้ buff Soul Link ทับเข้าไป เราจะไม่มีวันโดน dis ครับ ถ้าเกิดว่าพารามาเดโวเราปุ๊บ และอยู่ในสายอยู่ใน range ของสายเดโวเนี่ย ถึงโดนดิสไป เราก็ไม่โดนดิสอยู่ดีครับ สายโวไม่หายไม่มีเหมือนใส่แมงทองอะ่ะโดนดิสไม่ได้อะ่ะประมาณนี้ครับ ที่บอกว่าเป็น1ใน2อาชีพที่ไม่โดนดิสและอีกอาชีพหนึ่งก็คือโซลิงครับผม ปกติเนี่ย patch เซิร์ฟคลาสสิกเซิร์ฟบาโฟเซิร์ฟ GGT คลาสสิกนู่นนี่นั่นอ่ะจะใช้อาชีพโซลิงเกอร์เป็นเสาหน้าครับ เพราะว่า 1 มันมี skill dodge หลบตัวเองได้ หลบด้วยตัวเอง 2 คือมันโดนดิสไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เอามาเป็นเสาเพื่อเล่นโซนประมาณนี้ แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันโดน nerf นู่นนี่นั่นไปจนทำอะไรไม่ได้แล้ว มันได้แค่ buff เพื่อนๆเฉยๆอ่ะสายแรกสำหรับ guild war ก็ประมาณนี้ครับ เข้าไป raid เข้าไป mem ใส่ของ damage ได้เลยจัดเต็มไม่ต้องห่วง ตายก็คือตาย เพราะเรามี skill นี้อยู่แล้ว ถ้าเราจะตายเนี่ยเราจะตายก็ต่อเมื่อโดนปาโดนต่อยอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่า skill ปาเนี่ย เราก็ค่อนข้างการันตีได้อย่างหนึ่งแล้วแหละว่าเราจะลากไบโอไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไบโอเนี่ยมันจะเลี่ยงปา Stalker ครับ มันไม่อยากตาย มันกด buff เยอะ มันพิ้วมันป่วน มัน boost damage ได้ อันนี้คือสายแรก สายแรกเลย เราเป็น damage ได้ด้วย เรา boost damage เองได้ด้วย เราสามารถกินเองชงเองได้ แต่ข้อเสียของสายเนี้ย damage มันแรงจริงนะ แต่มันแรงไม่สุดครับ มันไม่สุดสักทางอะนึกออกปะเอาไปเทียบกับ snipe กับแอสโซเดสไม่ได้ไง มันไม่ถึงขนาดนั้นอะแต่ damage อะมีใช่ โอเคครับ มาอีกสายหนึ่งกัน สายป่วนแท้ง สายนี้คือการใส่สลับระหว่างหมวก JJ กับหมวก Snowman Hat ครับ Snowman Hat ทำไมมันถึงโกง เรามาดูคุณสมบัติกันนะครับ ถ้าเกิดว่าดูเผินๆเนี่ย มันก็แค่หมวกที่เพิ่มเลือด มันก็แค่หมวกที่กันกึ่งมนุษย์ได้หน่อยๆ แล้วก็ตีกึ่งแรงขึ้นหน่อยๆ มันไม่สุดสักทางอารมณ์หมวกเป็ด แต่ว่าไม่รู้ว่าสคริปต์มันผิดหรืออะไร มันเสือกกลายเป็นหมวกที่แรงที่สุดในเกมณตอนนี้เลยครับ ไบโอปา Lord Knight ไม่โบก็ Cashing ต้องใส่หมวกนี้ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย damage เบาเป็นขี้ ซึ่งไอการเล่นสายนี้อะครับ เล่นสายหมวก Snowman สลับกับ JJ เนี่ย มันจะคนละแนวทางการเล่นกับไอหมวกตะกี้เลยนะ ดูเผินๆอาจจะเป็นตัว damage ตัวแท้งตัวป่วนได้เหมือนกัน แต่ว่าไอหมวกตะเกีย hand ตะเกียมันมี Flying Kick ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอาสล็อตในการจำ skill เนี่ยไปจำ Memorize ได้ เราสามารถ solo queue ได้ เราสามารถเข้าไปป่วนแล้วไม่ได้ใช้แค่ skill raid ได้ แต่ว่าหมวก Snowman เนี่ย คือเราจะใช้ได้แค่ raid กับ Back Step ครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้โควต้าในการจำ skill เนี่ยไปจำ Flying Kick แล้วถ้าเกิดเราจำ Flying Kick ไปปุ๊บ เราก็จะไม่มี skill mem ไว้เล่นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทหน้าที่หลักๆของไอ้สายเนี่ยคือการเล่นเป็นกรุ๊ปครับ สมมุติจะชนโซนเนี่ย เราก็เข้าไป raid ได้หาช่องหาอะไร ก็คือเล่นเล่นกับทีมเล่นกับกรุ๊ปเล่นกับกิลนั่นแหละว่าง่ายๆ แต่ไอสายตะเกียมันสามารถไปหลอยหน้าบ้านได้ มันเล่นโซโล่ได้ มันฆ่าได้ครับ เอาง่ายๆอ่ะไอใส่หมวกมือขยุมหัวน่ะ มันคือสายป่วนแบบป่วนป่วนอ่ะ แต่ไอสายเนี้ย สายที่ใส่ snowman สลับ JJ เนี่ย มันคือสายป่วนกึ่งแทงครับ มันต้องเล่นค้ำให้เพื่อน หรือว่าเล่นชิงจังหวะ raid ให้เพื่อนทำ skill ได้ เราเสียสละชีวิตตัวเองได้ประมาณนี้ครับ แยกกันนะ ต่อมาเรามาดูเซต Shadow ทั้ง 4 ชิ้นบ้างครับ เมื่อกด Hiding จะได้รับ Attack เพิ่มขึ้น 30 เป็นระยะเวลา 5 วิ แล้วก็ใส่เมื่อสวมใส่กับ Rogue Shadow Armor Shoe แล้วก็ Weapon ใส่เซตมันอะจะทำให้ All Stat บวก 5 เลือดบวก 5 เปอร์ ถ้ารวมกันบวก 30 ขึ้นไป มันถึงอยู่แล้วล่ะครับ ใส่บวก 9 ทั้งตัวก็จบแล้ว ทีนี้เรามาดูที่อาวุธกันบ้างครับ Shadow อาวุธ damage ระยะใกล้แรงขึ้น 5 เปอร์ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 9 แรงขึ้นอีก 5 เปอร์ แค่ชิ้นเดียวนะ damage ระยะใกล้แรงขึ้น 10 เปอร์ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ Shadow Rogue กันบ้างครับ Shadow Rogue รองเท้านะครับ ทุกๆการเรียนรู้ Sword Mastery 1 level ได้รับ Attack 2 เพิ่มความแรงสกิล Back Step 10 เปอร์ รองเท้าก็ไม่ได้เข้าเซตเท่าไหร่ แต่ว่าเสื้อเพิ่ม damage สกิล raid ทุกๆการอัปเกรด 1 ขั้นเพิ่มอีก 1 เปอร์ ก็คือยืนพื้นมาแล้ว 5 เปอร์ ถ้าเราบวก 10 ปุ๊บ มันจะกลายเป็น 15 เปอร์ ถ้าสวมใส่คู่กับเสื้อรองเท้า แล้วบวก 15 ขึ้นไป damage monster แรงขึ้นทุกขนาด 3 เปอร์ ถ้า 18 ขึ้นไป ก็ถ้าบวก 9 2 เซตอะก็แรงขึ้นมาอีก 7 เปอร์ครับสำหรับการตี monster ทุกขนาด เสื้อรองเท้า เสื้อรองเท้าเป็น Rogue แล้วก็โล่ถุงมือเป็น Stalker โอเค ตัดกลับมาที่หมวก snow ต่อ เซตที่ 2 ที่ผมจะแนะนำใน guild war นะครับ ใส่หมวก snow บวก 10 ซะ แล้วก็ใส่เป็นของ damage หรือสายถึกอะไรก็ได้ แต่แนะนำว่าทำ damage ไปเลย แล้วก็ติดกันคนทุกชิ้น สมมุติใส่หมวก snow กันคน 2-2 ใส่เสื้อ damage เลยจ๋าๆเลย แล้วก็ติดกันคน 2-2 โล่ก็ติดกันคน 2-2 2-2 ทุกชิ้นเลยครับ แล้วก็สลับหมวก JJ เอา อย่าลืมครับว่าการที่อาชีพใส่โล่ได้เนี่ย มันมีความได้เปรียบอยู่มากๆ เพราะถ้าเกิดว่าเราทำแบบเต็มสูบเลยนะ สมมุติใส่โล่อาชิลิกหรืออะไรเงี้ย ใส่กบแดง X 35 เปอร์ ใส่ อ่ะ ออฟกันคน 4 35บวก4ก็เป็น 39 39 บวกคาเนล 9.0 อีก 3 เปอร์ 39 ก็เป็น 42 เปอร์ ชิ้นเดียว 42 เปอร์แล้วครับ แล้วที่เหลืออีกอะ 2 2 1 2 3 4 4 4 16 16 เปอร์ บวกกับ 42 เปอร์ กันคนรวม 58 เปอร์แล้วครับ ถ้าเกิดว่าทำ 2 2 ทุกชิ้นนะ แล้วโล่เนี่ยจัดเต็มสูบ 58 เปอร์เนี่ยถามว่าพอไหม ไม่พอครับ แต่ว่าเราสามารถสลับหมวก JJ ได้ เราสามารถสลับเป็นมีด combat ได้ ติต่างไปเลยว่า อ๋อ หมวก snow มันกันคนเพิ่มอีก 7 เปอร์ มันก็จะไม่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆอ่ะจะกันคนประมาณ 65 แล้วถ้าใส่มีดด้วย มีด combat ก็จะกลายเป็น 75 ครับ ไหนจะคอลเลกชันไหนจะมาคาแนล ถ้าตั้งใจทำจริงๆอ่ะ ยังไงก็ 85 แน่นอนครับ สมมุติถ้าอยากจะเล่นค้ำให้ดงจริงๆนะ ใส่หมวก JJ ใส่ combat มันก็เป็น 85 แล้วครับ แล้วเราก็ยืนถึกยืนปั๊มคอย raid คอย flying kick ป่วนเข้าไป ถ้าจังหวะไหนที่อยากจะเล่นเป็น damage ก็แค่ใส่ดาบแดงครับ แล้วก็เปลี่ยนหมวก เป็น snowman แล้วก็ damage จิ้ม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 ตอนที่ได้เปรียบแล้ว แต่ส่วนมากถ้าเล่นสาย raid ให้เพื่อนเนี่ย จะเล่นทำถึกซะมากกว่าครับ แล้วก็แซม damage ไปนิดหน่อยให้พอมีพอแบบพอจักจี้นะ แต่ถ้าใส่ดาบแดง tier C ใส่หมวก snow เนี่ยไม่จักจี้แล้วครับ คือแม่งโคตรแรงเลย ด้วยประดับนะ ประดับอันเนี้ยที่มันทำให้ raid แรงขึ้น 35 เปอร์ เมมอนไนท์แรงขึ้น 10 เปอร์ ใช่ป่าวะ 2 เปอร์ดิ แล้วก็อีกข้างหนึ่งใส่ curse แหวน curse อะครับ ที่มันแพงๆอะ250 ออนอะคือแม่ง damage boost damage แรงมากเลยนะเว้ย ไหนจะรวม raid ที่เรากดเข้าไปอีกอะเดือดจัด หลักๆว่าด้วยเรื่องของอาชีพ Stalker ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่น่าเล่นนะ แต่ผมไม่ชอบสไตล์นี้ ผมชอบเล่นกับในดงในกิลวอลก็เลยมองข้ามอาชีพนี้ไป แต่ถ้าถามว่ามันเก่งไหมน่ารำคาญไหมผมบอกเลยนะ จากที่เล่นโซนอยู่ในโซนมาตลอดแล้วเจอ Stalker พุ่งเข้ามาเนี่ย ถ้าตัวเคลียร์ในดงเนี่ยเคลียร์ไม่ดีนะ แม่งพังเพราะตัวเดียวได้เลยอะแม่งป่วนจริงจับยากชีพหาย หัวร้อนกับอาชีพเนี้ยมาเยอะมากๆเลยครับโอเคสำหรับอาชีพต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วย ถ้าเกิดว่าอาชีพหน้าเนี่ยมีหลายๆสายมีให้ดูเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้อีกครับผมยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามกันมาตลอดมี ขอกันเข้ามาอาชีพนู่นอาชีพนี่อะไรอย่างเงี้ยจะพยายามหาให้ได้นะครับจะพยายามเลย จะพยายามทำให้ครบทุกอาชีพให้ได้ก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย